สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ Perfectcar อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของตัวรถ PPV นะคะ 7 ที่นั่งนะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกันนะคะ ค่ายยุโรปนะ ตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของสไตล์ที่แบบว่าดูดุดันเนี่ย Chevrolet คันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะ รถเป็นรุ่น LTZ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ รุ่นนี้เรามาเริ่มกันที่ภายหน้ากันก่อนเลยนะคะ ภายหน้าตัวนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ดูดุดันนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม เดินเส้นสายแบบโครเมียมนะ มีโลโก้ Chevrolet มาให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ จะตัดกับตัวโครเมียมมาให้นะสำหรับตัวครอบไฟตัดหมอกนะคะ ทำให้หน้ารถนี่ออกแบบมาเรียกได้ว่าดูดุขึ้นนะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะตัวนี้ ด้านข้างแม็กก็จะเป็นแม็กของ Chevrolet นะคะ เป็นแม็กเดิมๆนะ ตัวนี้มาจากโรงงานพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ขอบ 18 นะคะแม็กตัวนี้นะ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ รุ่นนี้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อของเขายังมีครีบระบายความร้อนมาให้ครบถึง 4 ล้อด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ยางกันโคลนมีมาให้ทั้ง 4 ล้อนะคะ ระบบเบรกของเขานี่จะเป็นในส่วนของตัวเบรก ABS แล้วก็มาพร้อมกับระบบกระจายแรงเบรก EBD ให้ด้วย แล้วก็พร้อมด้วยระบบเสริมแรงเบรกมาให้ครบเลยนะคะสำหรับช่วงล่างของเขานะ ตัวนี้ ช่วงล่างนี่จะเป็นคอยล์สปริงทั้ง4ล้อเลยทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะจ๊ะ คิ้วกันสาดมีมาให้แล้วก็ราวหลังคาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ มือจับเป็นโครเมียมมีรุ่น ที่ข้างประตูให้ด้วยนะ เป็น Trailblazer นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะมีไฟตัดหมอกหลังมาให้นะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้แล้วนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ รุ่นนี้นะ ภายในผู้โดยสารตอนหลังนี่สามารถพับได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตเราให้ดูที่ฝากระโปรงท้ายกันนะคะ ตัวนี้น็อตยังเดิมๆสีไม่มีถลอกนะคะ ไม่มีการโดนไขหรือว่าโดนถอดใดๆนะสำหรับตัวนี้ค่ะ สภาพสีนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้นะ เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างว่าห้องโดยสารของเจ้า Trailblazer ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ภายในห้องโดยสารของตัว Chevrolet Trailblazer คันนี้นะคะ กระจกจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นลงไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวนะ แล้วก็กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆนะ พวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของพวกมัลติมีเดียต่างๆ พวกรับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็เร่งเสียงเบาเสียงนะ ในส่วนของด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Cruise Control นะคะ ใส่เข้ามาให้นะตัวนี้ แอร์จะเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะ ตัวนี้จะมีในส่วนของ Navigator มาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตให้สามารถ shift เกียร์ขึ้นลงเองได้ ตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะ สามารถเลือกได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์นะคะ จะเลือกเป็นขับ 2 ขับ 4 แล้วก็มีโหมด 4 Low ให้นะคะ ตัว 4 High นี่ก็คือสำหรับวิ่งทางไกลอาจจะโดนแบบฝนหรือว่าถนนลื่นอย่างเงี้ยสามารถใช้ตัว 4 High ได้ แต่ถ้าตัว 4 Low นี่สำหรับรอบต่ำนะขับเคลื่อนรอบต่ำสำหรับรถที่บุกหรือว่าลุยหนักๆ อย่างพวกหินดินโคลนอะไรที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อตัวนี้สามารถใช้ตัว 4 Low ได้นะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาให้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของขาลุยนะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีมาให้นะคะ รุ่นนี้นะ ภายในห้องโดยสารออกแบบมาคุมโทนสีเบจนะคะทำให้ตัวรถนี่ดูกว้างนะ แล้วก็ดู ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะสำหรับตัวนี้ ตัดกับคอนโซลหน้าสีดำ ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความมีมิติมากขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ แอร์ระบบแอร์ก็ 3 ตอนนะคะตัวนี้ถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยนะ เบาะหนังตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะคะมีตัว Trailblazer ตัวนี้สัญลักษณ์ของเขาด้วยนะ ด้านคอนโซลนะ ตัวนี้เป็นสีดำ ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะคอนโซลของเขาไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะตัวนี้แผงประตูเป็นสีเบจนะคะตัดกับตัวสีดำนะรุ่นนี้ เป็นระบบ central lock นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วเกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้จะทำการล็อกรถให้นะคะสำหรับ Trailblazer รุ่นนี้นะ ภายในค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียุบไม่มีย้วยใช้งานได้ปกตินะคะตัวนี้ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยจะใหม่แล้วก็สะอาดแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องตัวนี้ ยังสภาพสมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่นะ น็อตต่างๆยังเหมือนเดิมนะคะสติกเกอร์มอกยังอยู่เหมือนเดิม ด้านบนฉนวนกันความร้อนยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ รถไม่ได้มีการ ตัดต่อใดๆมานะตัวนี้นะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะรุ่นนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์นะ กำลังแรงม้าอยู่ที่ 200 แรงม้าเลยนะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะคะรุ่นนี้เหมาะสำหรับขาลุยมากๆเลยนะโอเค สภาพรถใหม่แบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคากันบ้างนะคะว่าราคาตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวราคาของเจ้า Chevrolet Trailblazer คันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 รุ่น LTZ นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ราคา เรียกได้ว่าสบายกระเป๋ามาก ๆ เลยอยู่ที่ 477,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ออกรถเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่น top up เราก็มีให้นะ ใครที่อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติม จองเท่าไหร่เราลดเท่านั้นนะคะ สูงสุดเราจอง ที่ได้ที่ 20,000 บาทนะ ใครที่จองมา 20,000 เบียร์ลดให้ทันที 20,000 นะคะสำหรับรุ่นนี้ ยังไม่พอเรายังมีฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีเต็ม แถมให้กับลูกค้าอีกด้วยใช้ได้ทั่วประเทศนะคะ บริการนี้ แล้วก็บริการล้างขัดเคลือบสีตรวจเช็ครถ 29 รายการเราก็มีให้ก่อนส่งมอบนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆนะสำหรับใครที่สนใจ Trailblazer ตัวนี้สามารถเดินทางเข้ามาดูรถจริงได้ที่ ซอยลาซาล 87 นะคะ ถนนสุขุมวิทนะ เขตบางนากรุงเทพ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์แคปชั่นด้านล่างนี้เลยนะคะ เบียร์ใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ อย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังดูคลิปเราอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ แล้วก็รถสวยๆจากเรา วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ